ค่ะมาดูกันค่ะวันนี้ลูกค้ามาสั่งต้นไม้อะไรไว้นะคะ ลูกค้าสั่งต้นมานูก้าเบบี้ มานูก้าอันนี้นะคะก็ติดดอกแล้ว เราก็จะเลือกต้นสวยๆให้ลูกค้าเนาะ เอาต้นใหญ่ๆติดดอกอันนี้ก็มีดอก ที่ร้านจะเลือกต้นดีๆให้ลูกค้าก่อนเสมอแล้วก็ถ้ามีดอกเนี่ยลูกค้าก็จะชื่นใจ อันนี้กิ่งดี กิ่งดีกว่าแต่อันนี้มีดอก อันนี้ก็มีเอาอันนี้ดีกว่ากิ่งดีจะเลือกต้นสวยๆให้ลูกค้าก่อน มานูก้าจริงๆต้นฉบับเป็นไม้ต่างประเทศนะคะเดี๋ยวจะให้ดูต้นใหญ่นี่ มานูก้าดั้งเดิมไม่ได้เป็นไม้ไทย แต่ว่าคนไทยก็มาพัฒนาปักอันนี้ก็คือเกิดในไทยแล้วเนี่ยค่ะต้นใหญ่ที่ร้านมีขายต้นใหญ่ด้วยนี่ ออกดอกทุกต้นเลยปกติที่ร้านถ้าต้นไหนมีดอกเราก็จะเลือกติดดอกให้ลูกค้าก่อน เอาไปเลี้ยงจะได้แบบชื่นใจเลยนะคะนี่ติดทุกกระถางเลยเนี่ยอุ้ยดูสินี่ มานูก้านะคะดอกกินเป็นดอกไม้กินได้ค่ะไปประดับเค้กแล้วก็ ใบก็ไปชงชานะคะ แล้วก็ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเลี้ยงผึ้งเนาะให้ผึ้งมากินน้ำผึ้งจากดอกมานูก้า แบบนี้ค่ะแต่วันนี้ลูกค้าเลือกต้นนี้เป็นต้นสนบลู นี่ค่ะ ใบก็จะออกเงินเงินฟ้าฟ้านะคะต้นสนบลูนี้ที่ลูกค้าสั่งเข้ามา อ่าไปดูต้นต่อไป ก็จะเป็นต้นอันนี้ค่ะที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นใบกระวานเทศนะคะ